โอเค
ยังมีโอกาสไปต่อสูงเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเลื่อนเลื่อน เลื่อนเลื่อนหน่อยโดยเฉพาะ วายุภักษ์
อืม
นะครับเพราะว่าวายุภักษ์ต้องเอาเข้าคอรอมอแล้วคอรอมอเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะแต่งตั้งได้กันเสร็จเมื่อไหร่ นะครับส่วน digital wallet อ่ะก็ยังต้องเอาเข้าคอรมอ เพียงแต่ว่าแล้วทำไมไม่ช้าเพียงเพราะว่าตัว digital wallet กว่าจะเอาเข้าคอรมออีกนาน
อืม
อ่ะแม้แม้สมมุตินะสมมติว่าคุณเศรษฐารอดนะครับตัว digital wallet กว่าจะเอาเข้าคอรมอผมว่าก็ต้องเดือนพฤศจิกายน เพราะว่ากว่าเขาจะเช็คชื่อเสร็จไงว่าจะมีกี่คน
อืม
นะครับแล้วเพียงพอกับงบประมาณที่ เอ่อเงินที่หามาได้ไหมเนี่ยนู่นมันต้องรอถึงเดือนตุลา แล้วกว่าคุณจะทำอะไรให้มันเรียบร้อยใช่ไหมเพื่อเอาเข้าคอรมอแล้วคอรมอจะไม่ล่มไปทั้งคณะเนี่ย มันก็ต้องรอสักประมาณเดือนพฤศจิถูกป่ะ ทีนี้ถ้าเรามาอันนี้คือในกรณีคุณเศรษฐารอดนะแล้วบังเอิญตอนนี้คุณเศรษฐาไม่รอดใช่ไหมครับพอไม่รอดเนี่ย สภาก็ต้องมีการเร่งในการที่จะเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ได้โดยเร็ว ให้ได้โดยเร็วเลยนะตอนนี้ อ่าโอเคสมมติว่าเราไม่รู้ว่าเร็วเมื่อไหร่แต่เดาว่าอาจจบภายในเดือนกันยาเพราะตอนนี้สภายังยัง ยังอยู่ในวาระการประชุมอยู่ รีบเอาเรื่องของนายกเนี่ยเข้าไปคุยกันได้เลยนะครับก็คอรมอก็น่าจะมีการแต่งตั้งอะไรกันได้นะครับแล้วก็ถวายสัตย์เดือนตุลา เห็นไหมเพราะฉะนั้น digital wallet ก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหา แต่วายุภักษ์อ่ะ ที่รัฐมนตรีพิชัยเอ่อท่านพยายามที่จะผลักดันนะฮะเอาเข้าครม.โดยเร็วที่สุดอ่ะอันเนี้ย อาจจะ delay อาจจะกลายเป็นพฤศจิธันวา
อืม
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ
บางคนก็พูดถึงแบบว่าเอ๊ะจริงๆเขาไม่ได้อยากจะทำโครงการ digital wallet หรอกแต่หาทางลง พี่ปิงมองประโยคนี้ยังไง
โอ้ยอันนี้อันนี้ผมว่าราคามันแพงไปมันเหมือนคุณกำลังเล่นกับสิ่งที่มันเป็นตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้อ่ะ
อ่า
คุณคาดเดาผลกระทบมันไม่ไม่ออกอ่ะ เคลียร์ป่ะ คุณไม่ใช่แบบสกอร์ฟิลวอลนะเว้ย เคลียร์ป่ะไมเคิลสกอร์ฟิลจำได้ไหมไอ้เรื่องอะไรอ่ะ
Prison Break แล้ว
เออ Prison Break คือคุณแม่งไม่ได้มาเขียนวอลแบบ
อ่า
เออวางแผนอะไรขนาดนั้นนี่ใช่ป่ะ
เออ
คือมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมว่าถ้ากล้าเล่นเกมที่มันแบบคาดเดาไม่ได้ขนาดนั้นหรือวางแผนได้ไม่ครอบคลุมขนาดนั้นผมว่าอันตรายเกินไปทีนี้มันสังเกตได้เลยว่า ตอนที่ครม.เอาอย่างที่ศาลท่านบอกตอนแรกคุณก็ไม่ตั้งนี่ก็มีคนทักท้วงคุณก็ไม่ตั้งคุณมาตั้งทำไมตอนครั้งที่สองศาลท่านก็เล่นเลยผมฟังถึงอันนี้แล้วชิบหายแล้วเล่นประเด็นนี้
อืม ถอนไปรอบหนึ่ง อืม
คือทำใจแล้วมือชาแล้วตอนนั้นน่ะ เออ
อืม
มือชาแล้วคือถ้าเกิดคุณไปไล่เรียงที่ศาลฝาฟังศาลเรื่อยๆนะ
อืม
เดี๋ยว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 จะเรื่องศาลเดี๋ยวผมจะมีอันนึงที่มันมีมุมมองความคิดอันนึงที่น่าสนใจแล้วกลับมาก่อนว่าตอนแรกอ่ะครม.เศรษฐาหนึ่งอ่ะเขาไม่มีคุณพิชิต
อืม ครับ
นะครับแต่มาตั้งเอาตอนเดือนเมษายน ผมคิดว่า ตั้งแต่ครม.หนึ่งแล้ว กฤษฎีกาก็ทักท้วงมาแล้ว นะครับในแง่ของข้อกฎหมายเพียงแต่ว่าพอไปถามไปเจาะจงถามกฤษฎีกาอีกเพื่อให้ให้กฤษฎาเป็นเกราะคุ้มกันเนี่ยเขาเหมือนแบบเล่นแท็กติกอะถามแค่บางข้อ เช่นไปถามข้อหกกับข้อเจ็ด
อืม
ไปถามแค่ข้อหกข้อเจ็ดมาตราหนึ่งร้อยหกสิบมีแปดข้อ ถามแค่ข้อหกข้อเจ็ดอ่ะข้อหกก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของต้องพ้นจากการต้องโทษจำคุกเนี่ยมาเกินกว่าสิบปี เอ่อข้อเจ็ดเนี่ยก็เป็นประเด็นเรื่องของถ้าต้องคำพิพากษาแต่เผอิญคุณพิชิตอ่ะเขาโดนคำสั่งศาลเขาไม่ได้ถูกพิพากษา กฤษฎีกาก็เลยบอกว่าผ่านสองข้อนี้แต่ข้ออื่นไม่รู้นะใช่ไหมก็เอาเอาหยิบยกตัวนี้มาเป็นข้ออ้างว่าถามกฤษฎีกาแล้ว ถามกฤษฎีกาแล้วแปลว่าอะไรเลขาเลขานายกรัฐมนตรีก็มาถามให้แล้วแล้วเลขาก็ยื่นมาให้นายกนายกก็เซ็น ศาลท่านถึงบอกว่าจะมาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วคนตัดสินใจอ่ะคือยู นายก แล้วคนที่เป็นนายกอ่ะก็ต้องรู้หน้าที่ของตัวเองว่า ต้องเลือกคนที่มาเป็นรัฐมนตรีอ่ะต้องคลีน ต้องสะอาด ต้องเป็นที่เชิดหน้าชูตาต้องเป็นอะไรก็แล้วแต่ของประเทศอะไรก็ว่าไป ถูกไหม ถ้าถามว่าแล้วเขาจะตั้งแต่แรกเขาไม่มีทีมเหรอผมว่าเขามี แต่เราจะเห็นได้ว่าทีมเขาไม่แข็ง นะครับแล้วก็ความคิดเห็นน่ะแตกไม่มีใครฟันธงและไม่มีบารมีมากพอที่จะฟันธงเขาถึงต้องไปเชิญดรวิษณุเครืองามเข้ามาเป็นที่ปรึกษาไง เคลียร์ไหมครับ ถ้าถ้าทีมแข็งจะไปเชิญดรวิษณุเครืองามมาทีหลังทำไมแปลว่าทีมอ่ะไม่แข็ง ต่างคนต่างไม่สามารถฟันธงได้ นะครับกลับมาว่า นอกจากนั้นนะมันมีประเด็นอีกว่า ผมคิดว่าที่กล้าแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานน่ะต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นคุณเศรษฐาอยากแต่งตั้งจริงๆหรือเปล่า ก็ความสัมพันธ์คุณพิชิตชื่นบานกับคุณเศรษฐา มีมากขนาดนั้นเลยต้องเอา โอ้โหแลกซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไร นะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าคุณพิชิตชื่นบานมีความสัมพันธ์กับใครเคยติดคุกเพราะใครดีกว่า ถูกไหมแล้วเราถ้าเราย้อนเวลากลับไปตอนปีที่แล้วอ่ะ
อืม
power มันยังไม่เยอะไง ตอนเมษาที่ power เยอะมากเลยนะ
อืมอืมอืม
คุณไม่ต้องจำคุก คุณพักโทษ คุณเดินเที่ยว เที่ยวได้ทั่วประเทศเลย คุณดูคอนเสิร์ตยังได้เลย power แข็งแกร่งมากอ่ะ แล้วช่วงนั้นผมว่ามันเป็นความแบบความกล้า แล้วมันเป็นสไตล์ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปในอดีตเนี่ยมันก็เป็นสไตล์แบบนี้ทุกครั้งเลย
อืม อืม
จะมีช็อตแบบว่าจะลองอ่ะ คิดว่าได้ จะลองอ่ะ มีอะไรป่ะ โดนทุก แล้วก็โดนทุกดอก ไม่เข็ด อันนี้ก็เป็นก็แปลกใจมาก จริงแล้วคุณอีกถามว่าทำไมเขาไม่เข็ดดีกว่า เอออันนี้ก็แบบ
อืม
power เยอะไง อ่า ใช่ไหมครับ ก็ ก็ลืมไปว่ามันมีคนที่พร้อมจะจ้องเล่นก็คือสวกลุ่มเก่า คือจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าจะยื่นเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ย ก็ตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ก็จำนวนสสสวต้องรวมกันแล้วได้กี่คนก็ว่ากันไปถูกไหม คือเขามั่นใจว่าจะไม่มีใครมาร้องเรียนไง เฮ้ยแต่ลืมไปว่ามันยังมีกลุ่มสวที่มาจากสายกปปสที่ไม่ชอบ คุณทักษิณเป็นทุนเดิมก็มี กลุ่มสวที่เป็นพลเอกประวิตร connection ก็มี อันนี้พลาดเรื่องนี้นะครับ แต่ทีนี้ประเด็นที่เราก็ต้องน่าน่าคิดนะครับว่าด้วย power ที่เขามีเราสังเกตได้เลยว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเป็นห้าต่อสี่นะฮะคุณอีก
อืม
เกือบ
โอ้โหเฉียดฉิวอ่ะ
เกือบรอดนะเว้ย แต่ผมงงกับไอ้นี่ไงคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยโหดมากเลย คงคงคงให้แต่ห้าท่านที่โหวตให้ให้โดน
อืมอืม
คงเป็นคนเขียนอีกสี่ท่านคงไม่ชมาช่วยเขียนนะนะคือโหโหดมากแต่มติออกมาเป็นห้าต่อสี่อ่ะเห็นไหมแปลว่ามันจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องของ power ซ่อนอยู่ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโอเคหลายคนอาจจะไม่แฮปปี้นะฮะกับการที่เฮ้ยอะไรวะกลไกการเลือกตั้งสภาเลือกนายกขึ้นมาหรือแม้กระทั่งประชาชนเลือกพรรคการเมืองหนึ่งขึ้นมาพรรคการเมืองหนึ่งถูกยุบไปสภาเลือกนายกคนหนึ่งขึ้นมานายกก็ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่เพราะศาลรัฐธรรมนูญเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าก็เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ภายใต้ระบบอะไรระบบนั้นถูกครอบด้วยรัฐธรรมนูญไงเข้าใจความหมายไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะตัดสินอะไรที่ความเป็นไปก็คือก็ต้องคนที่สามารถตัดสินได้ว่าคุณทำถูกหรือทำผิดรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญครอบทุกสรรพสิ่งโอเคไหมฮะสิ่งที่ผมได้เห็นในการพิจารณาวินิจฉัยครั้งนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะเรื่องที่ดีที่สุดอันนึงเลยนะที่เห็นนะคือศาลรัฐธรรมนูญสร้างมาตรฐานที่โอเคเราอาจจะบอกว่าโอ้โหเขาอยู่เหนือระบบประชาธิปไตยมากๆเลยนะแต่เขาสร้างมาตรฐานที่ดีอันหนึ่ง ที่ดีก็คืออะไร สร้างมาตรฐานเรื่องของความซื่อสัตย์และก็จริยธรรม คุณต้องสูง โอเคในรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าซื่อสัตย์จริยธรรมต้องปฏิบัติตัวอย่างไรศาลท่านเลยบอกว่าเป็นเรื่องของวิญญูชนวิญญูชนแปลเป็นภาษาไทย ภาษาปักกิ่งง่ายๆว่าก็คนดีๆสามัญสำนึกโดยทั่วไปต้องรู้ สิ่งที่คนโดยทั่วไปต้องรู้ต้องคำนึงถึง ใช่ป่ะเราต้องรู้ว่าเราต้อง เอาคนที่ปราศจากมลทินแม้ว่าจะไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายแต่มันถ้าเกิดเคยมีมลทินอะไรบางอย่างมันก็ไม่ควรมา ถูกป่ะ คนจะเลยเป็นรัฐมนตรีพูดง่ายๆคือต้องคลีนและคนที่เลือกรัฐมนตรีขึ้นมาก็ต้องคลีน คือสร้างมาตรฐานที่ดีมากเลยนะ มาตรฐานเรียกได้ว่าสูงส่งนะครับ ทีนี้บนความสูงส่งเป็นแบบนี้ถ้าในตอนตรงข้ามสมมติว่าวันนี้คุณเศรษฐารอด คุณจะพูดยังไง
อืม
คุณจะเขียนคำวินิจฉัยออกมายังไง อ้าวคุณพิชิตชื่นบานก็ผิดตาม เอ่อข้อสี่กับข้อห้านะไม่ซื่อสัตย์เอ่อแล้วก็เอ่อมาตรฐานจริยธรรมอ่ะ ไม่โอเคผิดผิดเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะว่าอะไรครับเรื่องของถุงขนมถูกไหมอาศาลท่านอาจจะบอกในขณะเดียวกันคุณจะมาตัดสินว่าคนที่เลือกคุณพิชิตขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย อาจจะเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการเคยเป็นนักธุรกิจมาก่อนตามอันนี้ตามคำชี้แจงนะแล้วก็เออก็ทำตามคำแนะนำของเลขานุการหรือของกฤษฎีกา แล้วก็ให้รอด แปลว่าถ้า ทำผิดได้เพราะไม่รู้เหรอ จริงๆแล้วตามหลักกฎหมายแล้วอะครับเอาจริงๆแล้วนะมันก็กลับไปที่เบสิกของกฎหมายก็คือ คำว่าไม่รู้อะมันไม่ใช่ข้ออ้าง
อืม
และเผอิญคุณเป็นนายกยังไงคุณก็ต้องรู้ไอ้ความโหดมันอยู่ที่ตรงนี้ ยังไงคุณเป็นนายกคุณก็ต้องรู้ คุณเป็นถึงนายกนะเห็นว่ามาตรฐานมันดีมากเลยนะ ศาลท่านตั้งไว้ ผมผมว่าดีกว่าการที่จะจะไปมีธงอย่างหนึ่งแล้วก็ พยายามหาข้อที่จะทำให้คุณเศรษฐารอดเนี่ยมันจะกลายเป็น ทำให้สิ่งที่อยู่เหนือกว่าทั้งหมดเนี่ย มีมาตรฐานที่ไม่โอเคอันนั้นน่ากลัวกว่า ถ้าอย่างเงี้ยยังโอเค ถูกป่ะเพราะ แม้ว่าจะมีอำนาจเหนือกว่าทุกอย่างแต่อย่างน้อยๆเออำนาจนี้เขายังยึดในเรื่องของหลักของ เฮ้ยต้องมาตรฐานสูงต้องซื่อสัตย์สุจริตคุณต้องมีมาตรฐานที่สูงส่งคุณต้องคลีนมาก โอเคไหมฮะอันนี้ผมว่ามันก็เป็นเป็นมุมที่ดีเป็นมุมที่ดีแต่ถามว่าผมชอบใจไหมผมไม่ชอบใจหรอก อะไรที่ทำให้มันดูมึนขนาดนี้ ใช่ไหมพรรคการเมืองถูกยุบ เอ่อพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกเข้ามาด้วยคะแนนเสียงอันดับหนึ่งด้วยนะ แล้วก็นายกรัฐมนตรีที่สภาเป็นคนเลือก โอ้โห เด้งหมดเลย เหนื่อย <laughs> คือจริงๆแล้วมันเหนื่อย